กลับรถกลับรถ พี่ช้างมาทางนี้ดีกว่า
เนี่ยเอ็มออกช่องเนี้ย
ทางนี้เลย
ตะแคงมาเลยช้าง
ต้นไม้มัน
นั่นแหละเราต้องมีอุปสรรคอย่างนี้แหละมันต้องเจอ
ใช่มันต้องหมาอย่างนี้แหละสนุก
เอ็นลงมาเลยเอ็นนอนเลยก็ได้นอนปล่อยล้มแล้วก็ได้แล้วมาลากฝั่งนี้ใหม่
มีทางพี่ช้างปล่อยนอนเลย
นอนไปเลยปล่อยนอนไปเลยค่อยๆนอนเลยแล้วก็มารับฝั่งนี้
แล้วก็มาดึงโชคหน้านะพี่
เออเลยปล่อยไปเลยไม่มีร้อยหรอก
ใช่ก็มาดึงโชคหน้า
ถ้าสตาร์ทเครื่องอะมันจะวิ่งง่ายกว่าไหม
เออสตาร์ทลากมาก็ได้ระวังพุ่งเข้ามา
เอ็มมันชอบอะไรยากๆอ่ะ
ไม่อย่างนั้นนอนนะ ลื่นใช่ปะ โอ้รองเท้าก็ไม่มีกลับยากใช่ปะ
เออมาได้
ทริปนี้ทริปพี่ช้างนี่หว่า
แต่เราแย่งซีนไปหน่อยเมื่อกี้ บอกแล้วถ้าเข้าป่ามันไม่มีหรอกขับธรรมดามันไม่สนุก แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ร้อน
ที่นี่มันก็เล่นได้เลยพี่หนึ่งเนาะ
ได้เล่นได้เลยเนี่ย
แต่ต้องมาหาทางออกให้ดีวะ
เพราะว่าต้องมา mark ไว้
คือจำทางออกไม่ได้เลย
เพราะว่าเวลาฝนตกอะไรเงี้ย
นี่ก็ไม่เคยมาเนี่ย
พี่หนึ่ง ถึงก็ต้องพักก็เหงื่อเต็มหมดอ่ะเหงื่อแล้วเงี้ยของพี่หนึ่งมาดีกว่า
คือพอ ร้อยอะดิ
ของพี่แก้ว ก็ดูดิว่าจะกลับบ้านช้างโทรมาถึงไหนแล้วเงี้ยเลยเลี้ยวมาเลยไม่ไปเอารองเท้า
เออ
ตรงนั้นแหละพี่ช้าง
ออกมาไม่เหนื่อย ปล่อยมาข้ามมาฝั่งนี้ก่อน
เขาก็บอกแล้วให้มากูเดี๋ยวกูนำทางให้ มาคันแรกมันคันที่สองมัน
อึ๊บ ขับมาขับมา
โอ้ว่าจะไม่ซื้อนะเนี่ยว่าจะซื้อท่อ
ค่อยๆปล่อยคัน
<laughs> เห็นเหนื่อยเลย ต่อป่ะ มา
ไม่เห็นเหมือนเมื่อคืนนั้นเลยบอกว่าโหโคตรแข็ง
ไปเรื่อย
จำได้พี่หนึ่งจำได้ไหม โอ้ยคนนี้
ไปนำหน้าไป นำไป ไป
เอาไง
ไปเลย
ทางนี้มันเป็นทางจริงใช่ไหมเนี่ย
มันไปถูกวะเนี่ย
มันหลง
ไง ลง
หาทางออกมา หลงหลง หลงหลงหลง ไม่เคยมาวะ สงสัยต้องกลับทางเก่าวะ
มันจะทะลุแล้วนะเว้ย
จะรู้ไหนอะ
ไปเลยไปทะลุทางเลย แหละดันแบงหน้าแหละเดี๋ยวไปเจอถนนอามดันไปทางนี้เลย
เอาไปไปไป
เดี๋ยวไปเจอทางที่ไปบ้านพี่ยันน่ะ ไปเงี้ไปเงี้
สายลกเด้อ
ฮะ
สายลก
เอาลองไปงี้ก็ได้งั้นนะ ไปได้หมดแหละเดี๋ยวมันวนไปเงี้ย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ไปเลยไปเลย
แม่ละกาอยู่ตรงไหนวะ
ทางเดิม ไปบ้านพี่ยันใช่ไหม ใช่ ไปบ้านพี่ยันไหมล่ะ ไปบ้านพี่ยันใช่
ใช่เปล่าใช่ป่าวะ
ใช่ที่เรามากันไง
ที่เราขี่อยู่นะ
เออ
มันมีอะไรปะล่ะ
ไปเข้าป่านู้นก่อนแล้วก็วนกลับมา
ไปบ้านพี่ยันไหมล่ะ
มันมีอะไรปะล่ะ มันไม่ยัน
ก็ไปบ้านพี่ยันมาเลยมี
อ๋อมันไม่มีป่า
ก็มีเลาะบนถนนไปเรื่อยๆแรลลี่
เดี๋ยวกูพาไปแป๊บเดียว
เคยไปแล้ว
ฮะ
เคยไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะเล่นในป่าดีกว่า
ก็ แล้วแต่
ไปทำไมไม่ยันนะเขาไม่ว่างนะเขาขนนั้นอยู่
ก็พี่ยันเขาอยู่บ้านไหมล่ะ คนละ
เออก็ไปแค่ป่าหน้าพาพี่ช้างไปแล้วก็กลับ
เขาขน
ก็ไปดิ
อ๋อ
ถึงป่ายูคาแล้วก็กลับ
ขี่แรลลี่มั่งก็ได้
ขนปูนอยู่
เหรอ
เลยไม่อยากไปกวนเขาอ่ะเขาบอกทำอะไรอยู่พี่บอกขนปูนอยู่เงี้ย
เราไม่ต้องไปหาเขาไปแค่ป่ายูคาหน้าเนาะแล้วก็กลับแล้วก็เข้า
เอาไป ไป
เกรงใจเขา
เฮ้ยแล้วเราจะจำทางเข้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ไรเราก็เลยไปเข้านู่นก็ได้